สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราปิดเทอมกันไป เราก็ได้พักผ่อนกันเต็มที่แล้วนะ มาตอนนี้เราเปิดเทอมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Kru Pai ก็เลยจะมาสอนภาษาไทยเด็กๆ เป็นงานในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายน 2564 วันนี้เราจะมาเรียนด้วยกัน 2 เรื่อง เราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องการแต่งประโยค การแต่งประโยคก็คือการนำคำมาเรียงกัน แล้วได้ใจความว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร อย่าลืมนะ การแต่งประโยคจะต้องบอกว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน หรือว่าอย่างไร Kru Pai จะยกตัวอย่างการแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ คำที่ Kru Pai กำหนดให้เด็กๆก็คือคำว่ารดน้ำ คำว่ารดน้ำเป็นคำที่บอกถึงการกระทำว่าทำอะไรอยู่ เวลาที่เราจะแต่งประโยค เราจะต้องเขียนว่าใครเป็นคนรดน้ำ และรดน้ำที่ไหน เช่น Kru Pai แต่งประโยคว่า พี่ชายของฉันรดน้ำดอกทานตะวันในสวน เห็นไหมคะ ประโยคนี้จะบอกว่าใครก็คือพี่ชายของฉัน ทำอะไรล่ะ รดน้ำดอกทานตะวัน ทำที่ไหนก็คือทำในสวน หรือเราอาจจะตั้งชื่อให้กับคนที่อยู่ในประโยคของเราก็ได้นะคะ เช่น ปกป้องรดน้ำดอกทานตะวันในสวน ปกป้องก็คือชื่อที่เราตั้งขึ้น เราสามารถตั้งชื่อให้เขาได้นะ ต่อมาคำว่า ตลาด ตลาดก็คือชื่อของสถานที่ เรามาดูกันว่าเราจะให้ใครไปทำอะไรอยู่ที่ตลาด ตลาดก็คือสถานที่ที่เราไปซื้อของกันใช่ไหมคะ ในตลาดก็มีของมากมาย เช่น มีเนื้อสัตว์ มีผัก มีผลไม้ Kru Pai ก็แต่งประโยคว่า คุณแม่ของฉันไปซื้อเนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ ที่ตลาด หรือเราอาจจะแต่งว่า ฉันและคุณแม่ไปซื้อผักที่ตลาด แบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะบอกว่าฉันเดินไปตลาด ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ยากเลยนะคะ การแต่งประโยค เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด 10 ข้อ โดย Kru Pai จะให้นักเรียนแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ โดยเขียนด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัด และขีดเส้นใต้ของคำที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 Kru Pai จะยกตัวอย่างให้เด็กๆคำว่า ไม้บรรทัด เช่น ฉันใช้ไม้บรรทัด วัด ความยาวของรูป หรือเด็กๆจะใช้ไม้บรรทัดทำอะไรอย่างอื่นก็ได้หมดเลยนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะ และแบบฝึกหัดที่ 2 กับ 3 จะเป็นเรื่องคำที่มีตัวการันต์ คำที่มีตัวการันต์เรามารู้จักคำที่เราเรียกว่าตัวการันต์กันก่อนเลยนะคะ ตัวการันต์เป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง จะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับเอาไว้ข้างบน ตัวการันต์จะเป็นพยัญชนะหนึ่งตัว เช่นคำว่าอุโมงค์มีคอควายเป็นตัวการันต์ เวลาที่เราอ่านเราจะอ่านว่าอุโมงค์เราจะไม่ออกเสียงคอควาย เพราะเขามีตัวการันต์กำกับอยู่ ต่อมาตัวการันต์เป็นพยัญชนะสองตัวเช่น ภาพยนตร์ เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นตัวสีแดงไหม ตัวการันต์ของคำนี้ก็คือตอเต่ากับรอเรือ เราจะไม่ออกเสียงตอเต่ากับรอเรือ หรือตัวการันต์บางตัวจะมีสระ เช่นคำว่าบริสุทธิ์จะมีทอทงสระอิการันต์เราจะไม่อ่านนะ เราจะอ่านแค่บริสุทธิ์เท่านั้นค่ะ ต่อมาเด็กๆมาดูใบงานที่ 2 คือให้นักเรียนอ่านคำแล้วนำคำไปเขียนให้ตรงกับภาพที่กำหนด และระบายสีให้สวยงาม Kru Pai แจกสีไปแล้วนะ ระบายสีให้สวยๆด้วย มีคำว่าโทรทัศน์ รถยนต์ เห็นไหมคะ บุรุษไปรษณีย์ ดวงอาทิตย์ โทรศัพท์ เลขศูนย์ ลูกศิษย์ ดวงจันทร์ โจทย์เลข และไดโนเสาร์ เอามาเติมให้ถูกต้องนะ ยกตัวอย่างคำแรก คืออะไรเอ่ย โผล่ออกมาจากหลังก้อนเมฆก็คือ ดวงอาทิตย์นั่นเอง คำที่เหลือเด็กๆเติมเองนะคะ พอเราเติมเสร็จเราก็ขีดค่าทิ้ง เพราะเราจะได้ไม่สับสนว่าเราเติมไปแล้ว ต่อไปเป็นใบงานที่ 3 ให้นักเรียนนำตัวการันไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำแรก คำว่าอาจารย์มียอยักษ์การันอ่านว่าอาจารย์ เราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์นะคะ จะออกเสียงถึงแค่รอเรือเป็นตัวสะกดก็คือคำในมาตรากล เราก็มาเขียนออาอาจออานอจาน เห็นไหม ต่อไปคำว่าโทรทัศน์ ตัวไหนไม่ออกเสียงคะ ตัวการันที่อยู่บนนอหนู เพราะฉะนั้นนอหนูก็ไม่ออกเสียง ตัวสอสาราเป็นตัวสะกดในมาตรากด เราก็มาเขียนคำอ่านว่าโทรทัศน์ เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะ อาจารย์เติมยอยักษ์การัน โทรทัศน์เติมนอหนูการัน อารมณ์ อ่านว่า อารมณ์ สงกรานต์ อ่านว่า สงกรานต์ แพทย์ อ่านว่า แพทย์ คำว่าอารมณ์มีนอเนนเป็นตัวการันนะคะ ส่วนสงกรานต์มีตอเต่าเป็นตัวการัน คำว่าแพทย์มียอยักษ์เป็นตัวการัน คำว่าดึกดำบรรพ์ที่แปลว่าเก่ามากๆเลย มีพอพานเป็นตัวการัน เราจะไม่อ่านออกเสียง เห็นไหมเวลาเขียนคำอ่าน ดออึกอดึก ดออำดำ บออะนอบาน Kru Pai เคยสอนแล้วนะ รอหันออกเสียงเหมือนมีไม้หันอากาศกับนอหนู ต่อไป วันศุกร์ รอเรือการันก็อ่านแค่วันศุกร์ อ่านว่าวันศุกร์จะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ เพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตหรือว่ามีตัวการันกำกับอยู่ กุมภาพันธ์ ทอทงการัน อ่านว่ากุมภาพันธ์ หนังสือพิมพ์ พอพานการัน อ่านว่าหนังสือพิมพ์ เหตุการณ์ นอเนนการัน อ่านว่าเหตุการณ์ ซื่อสัตย์ ยอยักษ์การัน อ่านว่าซื่อสัตย์ ภาพยนตร์ ตอเต่ารอเรือการัน อ่านว่าภาพยนตร์ สัตว์เลี้ยง อ่านว่าสัตว์เลี้ยง เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าซื่อสัตย์เราจะใช้ยอยักษ์การัน แต่คำว่าสัตว์เลี้ยงเราจะใช้วอแหวนเป็นตัวการันนะ ประสงค์ อ่านว่าประสงค์ มีคอควายเป็นตัวการันแต่ไม่อ่านออกเสียง มนุษย์ อ่านว่ามนุษย์ มียอยักษ์เป็นตัวการันต์นะคะ แต่ไม่ออกเสียง สร้างสรรค์อ่านว่าสร้างสรรค์มีคอควายเป็นตัวการันต์แต่ก็ไม่ออกเสียง สัปดาห์อ่านว่าสัปดาห์ และอนุรักษ์อ่านว่าอนุรักษ์ มีสอฤาษีเป็นตัวการันต์แต่ไม่ออกเสียงก็เขียนคำอ่านว่าออะอะนออุนุรออะกอรัก เห็นไหมตัวการันต์เราจะไม่ออกเสียง ไม่ยากเลยนะ เด็กๆเติมให้ถูกต้องนะคะ ใครตอบผิดมาเดี๋ยวจะหักคะแนนด้วย เราไปเติมคำตอบให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ เอาไว้มาพบกันใหม่ ขอให้ได้มาพบกันที่โรงเรียนนะ Kru Pai คิดถึงเด็กๆมากเลย ทำเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปใบงาน ส่งเข้าในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ